อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ทอดทิ้งโผล่อุดหนุนม้าอรนภายืนขายห่อหมกกลางตลาด เชื่อว่าหลายคนคงได้ติดตามข่าวคราวของ ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่หนักหน่วงของม้า อรนภากฤษฎีที่เมื่อช่วงปีที่แล้วเจ้าตัวได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองจนโดนสั่งแบน ถูกแคนเซิลงานจนแทบเกลี้ยงทำให้ม้าอรนภาช่วยคุณแม่ขายห่อหมกซึ่งจะเห็นว่าม้าอรนภา นั้นจะออกมาโปรโมทอยู่บ่อยๆและกลายเป็นอาชีพหลักไปแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าในตอนแรกม้าอรนภานั้นทำอะไรไม่ถูกแต่เมื่อเวลาผ่านไปเจ้าตัวก็ปรับตัวและเริ่มชิน มีความสุขกับสิ่งที่กำลังทำโดยเริ่มจากการที่เวลาม้าอรนภา ขายห่อหมกที่ตลาดพร้อมกับจัดแฟชั่นโชว์ก่อนการขาย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำในสิ่งที่รักทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน รวมถึงสร้างความสุขให้กับผู้คนที่เข้าไปช่วยอุดหนุนอีกด้วย ล่าสุดทางด้านม้าอรนภาได้ออกมาโพสต์คลิปขณะยืนขายห่อหมกซึ่งก็มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ มาอุดหนุนที่ร้านขายห่อหมกม้าอรนภาซึ่งทางด้านม้าอรนภา ได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่ามาโอนาป้าขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ที่มาอุดหนุนห่อหมกแม่คุณม้าขอบคุณที่ไม่ลืมกัน